สวีดัสสวัสดีฮะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมา เล่นเกมสไปเดอร์แมนที่ ผมเคยติดใจกับไอ้คลิปสอนโหลด จะไม่ได้ว่าผมอัพไปยังไงอัพโหลดไปยัง แต่ อัพโหลดไปแล้ว อัพโหลดไปแล้ว ก็จะมา ชื่อเสียงแม่งดัง ช่วงนี้อะ ไม่ค่อยสบายแต่ก็ หายแล้ว ก็จะ มาเล่น ให้ทุกคนดูนะ นี่ก็เป็นการไต่กำแพง เดี๋ยวจะมาแนะนำปุ่มไหนคือปุ่มอะไรบ้าง เช่นปุ่มรูป เนี้ย เช่นทุกคนเห็นปุ่มที่มันแบบเป็นรูปโหนใยป่ะ ปุ่มเนี้ย อีทำไมสไปเดอร์แมนมันถือใยอยู่อะ ใยมันยังติดมืออยู่เลย แล้วมันจะเล่นไงเนี่ย มันต้องกดกระโดดก่อนเว้ย ด้วยการกดไปที่ไอ้รูปที่มันชูมือขึ้นสองมือ นั่นแหละ แต่ถ้าเราเดินเดินอยู่แบบเนี้ยแล้วไปกดรูปยิงใหญ่ใช่ปะพ่นใหญ่พ่นใหญ่พ่นใหญ่ขึ้นฟ้า มันก็จะแบบวิ่งให้เราเลย แต่ไอ้รูปที่มันพ่นใหญ่แล้วก็แบบชี้เท้าไปทางเดียวกันนะ อันนั้นเหรอ มันต้องรอให้ มีเป้าก่อน แล้วก็จะโหนตัวไป เนี่ย อะไรแบบนี้เวลาเล่นน่ะ และอันสุดท้ายอันตรงกลางเลยนะ ที่มันทำแบบ ชูมือแล้วก็ มือตกข้างหนึ่งอ่ะ ก็จะเป็นท่า skill ต่อสู้อะไรเงี้ย ส่วนแผนที่ก็ไม่มีอะไร เป็นเกมเล่นสบายๆง่ายๆสำหรับคนสไตล์ แบบ สไตล์ ชอบเกมสไปเดอร์แมนอ่ะ วิธีโหลดก็บอกไปแล้วนะ นี่ เนี่ยแล้วมันก็จะมีป้ายเกมอะไรไม่รู้ ลองไปดาวน์โหลดดูนะ ถ้าเกิดเล่นเกมเนี้ยแล้วสนุกเนี่ย บอกด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นไปนานๆใช่ปะ มันก็จะ อะไรวะ เอ้ยไม่ใช่ ทุกคน เห็นไอ้นี่ปะ ไอ้คำข้างล่างอ่ะ นั่นแหละมันผมก็ไม่รู้อ่ะมันอ่านไม่ออก ใครอยากรู้นะ มันแปลให้ฟังหน่อยดิ ถ้าแปลไม่ฟังนะผมไม่รู้เลย ช่วยใครที่แบบแปลภาษาเก่งอะมาแปลผมใต้คอมเมนต์หน่อย แปลเร็วๆสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายมาเล่นให้ดูนะ อยากเล่นก็โหลดนะ ลิงก์เหรอ ถ้าผมไปดูคลิปและเขาสอนแจกลิงก์เนี่ย ผมจะมาแจกนะแต่ถ้ามันแจกไม่ได้ผมก็ไม่แจก นะขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะน้องเกย์ทั้งหลาย